อันนี้คืออันนี้คือ
ฉันไม่ได้ขอ ทุกคน
นี่ให้เองนี่ให้เอง
เองแกบอกว่าจะไปเรียนที่นู่นแล้วเขาก็บอกเออถ้ามีโอกาสบอกว่า ดี เอ็ม อ่ะมันค่อนข้างยากเลยแบบ เขาให้ไลน์ไลน์เอาไลน์ไหมเอา
ไอ จี story
เมื่อคืนนอนกี่โมงนะ วันนี้ตื่นกี่โมง
แปดโมงครึ่งแปดโมงห้าสิบ
คุ้มไหมคะ
เออ
คุ้มไหมคะ
น้องๆ member ครับ พอ พอขึ้นมาก็นิ่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมี metronome เอง
เน่ร้ายมากวันนี้ขอบคุณมากนะ ที่ที่มาถ่ายรอบนี้ happy มากเลย เอ็ม วี ถ่ายสนุกมากเลยค่ะ เฮ้
จะลงเองนี่แหละ
เฮ้.